<sighs> ว้าวเฮ้เออ เรามีสิ่งที่เรียกว่าประตู ที่คนทั่วไปใช้กันประจำ คุณคุณลองใช้ดูนะ
เรามีเรื่องที่ชาววิลทรัมบุกโลกบ้างบ่อยๆ นายควรสู้ชนะพวกเขาซะบ้าง
โอเค เร็ว เร็วไปซีซิลเราต้องใช้เงินไปเท่าไหร่ทุกครั้งที่คุณย้ายมวลสารใช้เงินภาษีไม่ใช่เหรอ
นายรู้อัตราการโตทางเศรษฐกิจของลิเทนสไตน์ไหม
ไม่รู้เลยสักนิด
มากกว่านั้นอีก
โอเค แบบนั้นมาดูไร้ความรับผิดชอบ
นานแล้วนะมาร์ค หลายเดือนแล้วที่เรือสำราญพัง และนายเป็นคนทำมันพัง นายโดนญาติห่างๆของพ่อนายบุกมาซ้อมซะอ่วมเพื่อพิสูจน์ประเด็น ประเด็นก็คือเธออัดนายซะเละได้โดยเหงื่อไม่ออกสักหยด แถมซ้ำร้าย
ใจร้ายจัง
เธอรับปากว่าไอ้หนุ่มขาโหดกว่าสิบเท่ากำลังจะมานี่ แล้วนายจะทำอะไรเตรียมรับมือไว้บ้างแหละ ชาวโลกแปดพันล้านคนหวังพึ่งนายอยู่นะมาร์ค
เฮ้ย ผมยุ่งอยู่นี่นา
นายยุ่งอะไรไม่ทราบ
เออ ผมยุ่งกับ งานเขียนงานออกแบบงานทำ storyboard ภาคการ์ตูน แล้วก็ทำ key pose ด้วยเออ
เฮ้เฮ้ ไม่ไม่หยุดพูด ฉันไม่เชื่อข้ออ้างบ้าบอนั่น นายคิดว่าฉันเป็นใครบ้านนอกตาเดียวที่เกียรติผักดองจากดาวที่เพิ่งปล่อยให้ชาววิทรัมชนะเหรอ
ผมไม่ ว่าไงนะ
ใช่ ฉันเชื่อนายไม่คิด แล้วก็อย่าให้ฉันบ่นเรื่องที่นายขอลาพักร้อนสี่เดือน ทั้งที่เกิดเรื่องวุ่นๆ เราทุกคนชอบแน่ นายมีมายองเนสไหม
เหมือนผมหยุดแค่สามเดือนครึ่งได้มั้ง
นี่เรื่องความเป็นความตายเนี่ย ผู้คนไว้วางใจให้นายปฏิบัติหน้าที่ของนาย ตกลงนายทำอะไร เตรียมรับมือกับสิ่งที่กำลังจะมาเหรอ มาร์ค
ผม เอ่อ คุณก็รู้ ผมทะทำอยู่
ใช่ นั่นแหละที่ฉันเป็นห่วงแหละ ทำไมฉันทิ้งให้เด็กสิบเก้าดูแลเรื่องความปลอดภัยของโลกนะ เอาละ เราจะเข้ามาคุมเรื่องการฝึกของนาย
ฝึกเหรอ ฝึกอะไรอ่ะ
ฝึกอะไรเหรอ โอเค ก็ฝึกพวก ยกน้ำหนัก เอาความฟิต ความเร็ว ต้านทานการโจมตี ฝึกความยืดหยุ่น เทคนิคการต่อสู้ การตอบสนอง และก็ตรงต่อเวลา
นั่นมันเยอะไปหน่อยมั้ง โอเค แล้วเมื่อเมื่อไหร่จะเริ่มการฝึกทั้งหมด
เออ ฉันนึกว่านายจะไม่ถามแล้ว
ไม่เอาน่า
เราเป็นองค์กรลับสุดยอดนะมาร์ค เราได้บทเรียนจากข้อผิดพลาด
แต่ผมต้องรู้ว่าเมื่อไหร่จะปรากฏตัว
เออ ก็ได้ เปิดไฟ
ดีกว่าเยอะ ยังไม่อยากเชื่อว่าผมต้องออกกำลังกาย